สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับสู่รายการยกสยามครับ เอาละครับเรายังอยู่กับคุณโจคุณว่านนะครับสิบข้อเลือกแจ็คพอตออกมาเป็นหนึ่งล้านบาท ได้ไปแล้ว หกข้อ
ครับ
เหลือสี่ข้อรางวัลของเรามีทั้งเงินล้านบ้านรถนะฮะ รถนี่ Toyota New Vios นะฮะ หนึ่งจุดห้า G Limited ท้าทุกสิ่งที่ท้าทายอย่างที่ใจอยากเป็น Toyota New Vios Make it happen ภายใต้ดีไซน์ใหม่สไตล์หรูที่ท้าทายทุกสายตา หกข้อผ่านไปแล้วไปต่อไปนี่คือข้อที่ เจ็ดครับ เอาอย่างไรดี เรามีสิ่งนี้ให้ชมก่อนดูกันก่อนแล้วถาม มาครับนำออกมา <laughs> เอาละลงไปดูได้เพื่อความชัดเจนท่านผู้ชม
เสือครับ
เสือผู้ชายอะไรนะเสือผู้หญิงอะไรนะ
เสือนี่แหละ เสือเฉยๆเสือโคร่งนี่แหละครับ
เสือเฉยๆ เสือโคร่งเสือโคร่ง
ครับ
นอกจากชื่อเสือโคร่งแล้วเขา เรียกอย่างอื่นก็ได้ เขาก็มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าเสือ ไม่เป็นคำถาม แต่จะบอกว่าลาย
พาดกลอน
พาด กลอนอีกชื่อหนึ่งก็ได้ถามเลยครับว่าลายพาดกลอนคือลายที่อยู่ที่ไหนครับ
อืม
คือมันมันมีลายตรงนี้ด้วย
ครับ
กอไก่ครับบนหลังคาครับ ขอไข่ครับในคัมภีร์ใบลานครับ โอ้โหไม่ง่ายซะแล้วครับจับเวลาครับ
เดาว่านะครับก็อย่างสมมติ ลายของเสือเนี่ยมันอาจจะบินแบบเหมือนถ้าดูไกลๆอาจจะเหมือนกับเป็นตัวหนังสือที่ อยู่บนไหนสักอย่างหนึ่งลายๆเยอะๆผมก็เลยคิดว่าคัมภีร์ใบลานเวลาเรากางปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมามันอาจจะเป็นลาย
อย่างนี้หรือเปล่ามีเหตุอะไรหรือเปล่าแต่หลังคานี้ลืมไปเลย
อย่างนี้หรือเปล่า ครับ หลังคานี่
ไม่
หลังคาวัดนี่ก็อาจจะมีตัวหนังสือบ้างแต่ว่าเดาว่าไม่น่าใช่
หลังคาวัดมีตัวหนังสือด้วย
อ้าวคุณจอเราต้องการคุณสิบวินาทีมาแล้วครับ
ว่ามา
ในคัมภีร์ใบลานมันทำจากใบลานอาจจะเป็นมีกลอนก็ได้อยู่ในนั้นแล้วก็มีลายของใบลานปุ๊บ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 อยู่แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราตอบตรงกันมันอาจจะเป็นลบๆเป็นบวกก็ได้
อ๋อมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
หรือ เอาใบลานอ่ะ
เอามาอีกแล้ว เอาเออเออมันตรงกันน่ะตรงกันลบๆเป็นเป็นบวกหรือเปล่าลบๆ
บนหลังคานี่มัน มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ <laughs> ผม ผมนึกไม่ออกว่ามันลายพาดกลอนกับบนหลังคามันจะเจอกันได้ไงหมายถึงว่า ถ้าอย่างคัมภีร์ใบลานเนี่ยมันอาจจะมีบทกลอนอย่างอย่างที่พี่โจพยายามบอกแล้วอย่างที่ผมกำลังคิดอยู่
เราดูว่ามันมันไม่น่าจะเป็นไปได้ แล้วก็น่าจะเป็นไปได้ไอ้ที่ตรงกันก็ไม่เกี่ยว
ใช่ครับ
โอ้โหดูนะว่าเขาจะเลือกไปทางด้านไหนนะฮะพร้อมไหมครับตอบว่าข้อ
ขอไข่ครับ
ขอไข่
คัมภีร์ใบลาน
คัมภีร์ใบลาน จะผ่านไปได้ หรือไม่หรือพอแล้วข้อนี้
ยังไม่พอครับ
ดูพร้อมๆกันนะครับ คำตอบนะครับ
เฮ้ยใครผิดเมื่อกี้ใครใครเชียร์ผิด
คำตอบนะครับ ผิดนะครับ โอ้ย
เมื่อกี้อุตส่าห์ทิ้งไว้แล้วลบลบเป็นบวกไง
เออลบลบเป็นบวกก็ทำไมไม่ใช้สูตรนี้
หลังคาอะไรมีกร
อันอาจจะมีก็ได้เอาหลังคามุงจากมุงเจิกอะไรหรือเปล่า
มึงจากก็มีกรได้ไง
โอ้โหอาคุณโจลงมาข้างล่างครับมาเคลียร์กันก่อนนะครับ โอ้โหเออพอมาถามว่าประเด็นกรอนมันคืออะไร
ครับ
เอามาอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ
เชิญเชิญ
มาเคลียร์กันก่อนจะพูดอะไรกันจะอะไรยังไงเชิญก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันถึงเรื่อง
ลบลบเป็นบวกไง
คำเฉลย เออ
ลบลบเป็นบวกไง
ทำไมคำนี้
ผมคิดแล้วว่ามันคือเอาคัมภีร์ดึงขึงปุ๊บติดลายเสือเสือเข้าป่ากลับไปเลย
แล้ว หลังคามันอาจจะเป็นแบบใบอย่างที่บอกใบจากใบอะไรมันดูมันคล้ายๆลายเสืออะไรอย่างเงี้ย
มีส่วนบางอย่างมันเข้าเข้ามาแล้วมีใบจงใบจากแล้วมันมีบนหลังคามันเป็นอะไรหรือเปล่าคำว่าลายพาดกลอน
ครับ
มีที่มาจากส่วนประกอบของหลังคาเรือนไทยมีจงมีจากเวลาเราจะมีจันทันใช่ไหมจะมีไม้แล้วมันจะมีแปรมาก่อน นะรับหลังคาแต่ไอ้มุงจากเนี่ยมันต้องมีอีกชิ้นหนึ่งก่อนนะฮะพอมีแปรนะฮะวางขนานไปกับหลังคามันจะมีไม้เล็กกว่าแปรนี่แต่กรณีมุงจากนะฮะมาขัดกับแปรเป็นตารางเพื่อวางตับจากมุงหลังคาไม้นี่เราเรียกว่ากลอน ใครที่เรียนสถาปัตยกรรมไทยเรียนอะไรจะรู้เลยคือแปรกลอน
เขา ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนสถาปัตย์ไทยเขาเรียนภูมิสถาปัตย์เขาทำสวน
ถ้าเรียนสถาปัตย์เนี่ยมันจะจบตรงแปรแล้วล่ะเพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นหลังคากระเบื้องสังกะสีก็จบแล้ว เราผิดแต่เราได้ความรู้
จริง
แต่เราไม่อยากได้รู้ตอนนี้เราอยากรู้แล้วถูกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ตอนหลัง
โอ้เอาขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะครับเชิญเลยฮะ เอาละคู่ต่อจากนี้ไปก็จะเชื้อเชิญเข้ามาได้มันลำบากลำบากแล้วกันคิวนั่นเอียดเลยเขามาแล้วนะครับอ้าวคุณโจโจ้คุณเอชุติมาเชิญเลยครับ สวัสดีครับ ตกลงคิว
อะไร
เอาละเอาละโอ้โหอะไรกันนะแต่น่าจะมีคู่สามีภรรยามานะ
อะไรกันนะกันหนาเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
อืมตกลงคู่นี้เชิญเชิญยากใช่ไหม
เขา
คิว
คือ
คิวเขาคิวแน่นมาก
คิวยากไปถึง
คือไม่ใช่คิวหนูนะคะ
แน่นแน่น
คิวคิวเขาเนี่ยค่ะ
แน่นท้องหรือแน่นหน้าอก
แน่นหน้าอกครับตอนนี้
ตอนนี้กี่เรื่องแล้วล่ะคะ
เออ
ประมาณสิบกว่าเรื่องครับ
เออ เรื่องมากอะเรื่องเยอะ
เรื่องอะไร
ไม่จะเป็นเรื่องฟ้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟ้องเอารถยนต์คืนเรื่องเอายึดบ้านแหมหลายเรื่องแล้วเกิน
ข้างบ้านหมามาขี้ โอ้ หนังละครหนังละคร อ่ะต้องการถูกติดกันสิบข้อแจ็คพอตก็แตกนะฮะแตกของเรานี่จะเป็นเงินล้านบ้านรถแล้วแต่ใครจะโชคดีมากน้อยแต่ว่าความยากง่ายเราเท่ากัน
ครับ ครับ
เลือกเลยแล้วกันแจ็คพอตจะเป็นอะไร True Move สาม จี Wi-Fi หนึ่ง สอง หรือสามเชิญ
อาเจ้าอ่ะ
มากันสองคนก็สองแล้วกันครับ
ค่ะ
สองนะ
ค่ะ
ครับผม
อ่าสิบข้อถ้าแจ็คพอตแตก
สองคนเพื่อนตายค่ะ
จะได้สิ่งนี้เปิดออกมาแจ็คพอตคือ โอ้โห เจอกันสอนที่สาวล้านกว่า ก็นี่ไงอยู่ด้วยกันไปเลย
คือถ้าอยู่เนี่ยหนูก็กะให้โจ้อยู่ข้างล่างค่ะเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรไป
ครับ นี่ให้เขาอยู่ข้างบนบนหลังคาฮะ
หนึ่งคนอยู่บนเวที
ครับ
หนึ่งคนอยู่ในห้องเก็บตัว
ครับ
วางแผนดูภาพรวม
ฮะ
อ่าใครจะเสียสละหญิงชายช้างเท้าไหนเนี่ย
ก็ ผมอยู่ข้างบนดีกว่าครับเพราะแรงผมเยอะ ครับ
ไม่กล้า
คนละ
ไม่กล้ามาท้าเลยอยู่ข้างบน ไปคุณโจ้ไปข้างบนนะฮะเชิญเลยครับห้องเก็บตัวครับเชิญครับ
ครับ ครับผม
เราต้องการสิบข้อ ถูกติดกันพร้อมเริ่มต้นนี่คือข้อที่ หนึ่งครับ อืมเอายังไงดีข้อที่หนึ่งออกนอกห้องส่งดีกว่า
ฮะ
จังหวัดเลยเคยไปใช่ไหม
จังหวัดเลยเคยไปค่ะ
เออเราก็มาเล่นมุกไปไม่ถึงไม่ถึงนะอย่าไปเกี่ยวกันแต่เราจะไปจังหวัดเลยจริงๆไปก่อนนะดูก่อนเดี๋ยวจะถามอะไรว่ากันนะฮะจังหวัดเลย True Move สาม จี Wi-Fi เชิญครับ
ชาวสยามหลายท่านคงคุ้นตากับภาพที่เห็นนี้ใช่ไหมครับ เพราะชะง่อนหินที่ยื่นออกมาในม่านหมอกพร้อมกับมีต้นสนเป็นองค์ประกอบนี้ คือ ผาลมสัก เอกลักษณ์ของอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลยนั่นเองครับ โดยถ้าไปยืนบริเวณผาลมสักนี้ จะสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของเทือกเขา สลับซับซ้อนในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ได้อย่างกว้างไกล และยังถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะชมพระอาทิตย์ตกได้อย่างชัดเจนที่สุด นอกจากนั้นผาลมสักนี้ยังมีฉายาอีกอย่างหนึ่งด้วยว่า ผาดาราครับ
จบ
ข้อมูล
ข้อมูล
เยอะมาก
พูด พูดออกมาพูดนู่นพูดนี่แล้วก็ไม่บอกอะไรเสียงก็เรียบเรียบง่ายๆแล้วคุณเอ๊ะจุดนี้เคยไปไหม
แล้วก็จบที่ผาดารา เคยไปนานแล้วค่ะตอนสมัยเด็กๆอะค่ะ
ไปถ่ายเธอรูป
ไปถ่ายรูปด้วยค่ะ
ไปดูวิวไปเห็น่ไปสัมผัสบรรยากาศผู้คน
ใช ไปถ่ายตรงนั้นคือถ้าไปถึงทางภูกระดึงต้องไปนั่งตรงปลายผาค่ะแล้วก็ไป่ถ่ายรูปเก็บเอาไว้
เอ อ ข้อนี้ง่ายแล้วล่ะ
อืม
ง่ายแล้วล่ะ แล้วตอนไปเนี้ยมันมีคำนี้ยัง
ตอนนี้ไปไม่ไม่ค่อยได้ยินนะคะใช่ไม่คุ้นนะคะ
ไม่คุ้น โอ้ยไม่ง่ายไม่ง่ายแล้วไม่ง่ายแล้วว้าวว้าวว้าวถามเลยครับถามว่าผาลมสักได้ฉายาว่าผาดาราเพราะอะไรครับ เพราะกอไก่ครับ เหมาะแก่การดูดาวครับ หรือขอไข่ครับคน ชอบมาถ่ายรูปครับ หนึ่งนาทีจับเวลาครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเอนะคะการดูดาวเนี่ยไม่เหมาะกับผาลมสักอะค่ะเพราะว่าคนที่ไปส่วนใหญ่จะไปถ่ายรูปกันซะเยอะมากไปถึงปั๊บเนี่ยจะต้องไปถ่ายเป็นที่ระลึกอย่างเอตอนเด็กๆเนี่ยปลูกฝังมาเลยเพื่อนๆเฮ้ยไปยังไปยังคะ
ตอนนี้โตแล้วเหรอ ตอนนี้โตแล้ว
ตอนนี้เป็นสาวแล้วค่ะ
อ่ะแล้วยังไงไงต่ออ่ะ
ก็จะไปถ่ายรูปเก็บเอาไว้ว่าเราไปถึงที่นั้นแล้วคือกว่าจะเดินถึงกว่าจะไปถึงนู่นพี่ลำบากลำบนทุลักทุเลมากไปถึงปั๊บก็เอากล้องไปถ่ายรูปกันทุกคนค่ะ
ก็ใจเดียวกันเลยนะ
มันต้องใช่ตรงนี้เลยคิดว่าเป็นผาดาราทุกคนก็คือเหมือนกับแบบเป็นดารามาเตะท่านู้น
อ๋อเราเป็นอะไรแน่เอาท่าไหนดี
อะไรอย่างเงี้ย อ่า หนูก็เลยคิดว่าจะเป็นข้อ
อ๋อโอกาสมาทางนี้นะนี่คือความคิดของเราก่อนที่เราพูดเนี่ยมีท่าทางเนี่ยคุณโจโจ้เขาเห็นเราตลอดเขารู้หมดว่าคิดอย่างนี้เราจะได้ประสานกันมาไงเออเขาคิดยังไงพอเสร็จแล้วกลับมาปุ๊บเอจะ
ข้อข้อขอ ใช่ใช่ ค่ะ อ่า ใช่ จะตัดสินใจได้ว่า
เลือกคำตอบไหนว่าอีกทีหนึ่ง
โอเคค่ะ
เพราะเอาคนข้างล่างคนบนเวทีเป็นหลักนะอ้าวหนักไปทางในเรื่องราวของการที่คนจะมาชอบถ่ายรูป
อ่ะ ใช่ใช่
ไปดูความคิดจากคนข้างบนนะฮะคุณโจโจ้ครับสิบวินาทีครับเชิญครับ
เอ่อก็จริงๆแล้วก็
พูดเร็วๆสิ
ฮะ
พูดเร็วๆ
เดี๋ยวสิใจเย็น ให้พูดเลยใช่ไหม
เออเร็วๆ
ผมว่าพี่เอควรลดน้ำหนักซะหน่อยนะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยอะไร อะไร จ้าจ้า อะไร
เขาไปไหนอะ
อะไรจ้าจ้าอะไร
หูแตกหมดแล้ว
มีสาระอะไรดูสิเรื่องนี้ตั้งแต่เล่นละครด้วยกันมาก็เป็นอย่างเงี้ยพี่เขาดูสิเนี่ยหนูคิดแล้วตั้งแต่พี่
ไม่เราต้องเราต้องมาช่วยกัน
ใช่
พึ่งพาซึ่งกันและกันฉันมีไอเดียอะไรความคิดอะไร
พี่รู้ไหมตอนเชิญออกรายการเนี่ยหนูถามว่าออกคู่ใครโจโจ้ไอ้แฮงค์ในเรื่องบ้านนี้มีรักเล่นด้วยกันหนูโหเกาหัวเลยพี่เครียดในที่สุดก็เรื่องจริง
ภาพความจริงก็ปรากฏ
ก็คิดว่าคงจะเป็นเนี่ยแหละค่ะตัดสินใจเป็นข้อขอไข่คนชอบมาถ่ายรูปเพราะทุกคนก็จะเหมือนดาราหน้ากล้อง
ดูผลพร้อมกันเลยนะฮะอะไรจะเกิดขึ้นดูดีๆนะครับคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ถูกต้อง
เย้เย้เย้ เย้
โอ้ย
ยอด
นี่ไม่นี่ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยเขายืนทำไมเขายืนทำไมคุณยืนทำไม ไม่ต้องหูแล้วคุณยืนทำไม
ดีใจครับดีใจ
คุณไม่ได้ ดีใจนะไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยจ้อเอาถ่าย
แหมก็ทีแรกก็อยากจะพูดอยู่
ว่า
ก็ทีแรกที่ผมจะคุยแล้วผมบอกว่าพี่เอมาว่าผมก่อนก็เลยผมก็เลยว่าพี่เอกลับว่าพี่เออ้วนไงแล้ว
จะไปรอดไปเนี่ยคู่นี้ข้อแรกเองนะเอ้าอย่างนี้ท่านผู้ชมอธิบายความเพิ่มเติมตกลงอย่างที่อธิบายมาเนี่ยก็คือว่าบรรยากาศมันก็คือว่าดูดาวมาดูที่ไหนก็ได้อยู่แล้วแหละนะเขาไหนเขาไหนไม่มีเขาคุณก็ดูดาวได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจุดเด่นก็คือว่าทุกคนก็มาถ่ายรูปอย่างที่คุณเอบอก
ค่ะ
แล้วว่าจะเป็นดาราเองหรือว่าเขาหรือว่าชะง่อนผาเนี่ยเขาโด่งดังทุกคนต้องมาถ่ายกับเขาเนี่ยเขาก็เป็นดาราก็ได้แล้วแต่จะคิดก็คือว่าเป็นมูลเหตุอย่างนี้ก็เลยเป็นผาดาราเลยรอดไปแล้วนะหน้าไม่แตกแล้วนะข้อหนึ่งผ่านแล้วนะถูกต้องนะครับเอาละสบายละ
ใช่
ไปต่อเลยนะนี่คือข้อที่สองครับ นำของออกมาชมก่อนครับ เด็กๆที่ดูอยู่ไม่รู้จักคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าที่ดูกันเป็นประจำอยู่ถามไปเลย
หนู พี่ว่าหนูว่าโจ้ไม่ได้ดูของหรอกโจ้ดูพิตตี้นี่แหละ
แม่
เขาจะเห็นไม่เห็นไม่รู้แหละแต่เขาอยู่ข้างล่าง
พูดเสมือนรู้ใจ
ที่เราที่เห็นอยู่นี่เขาเรียกว่าขนม
รู้ค่ะขนมอะไรคะ
กง
กง
อะไรเนี่ย
ขนมไทยขนมกงมักใช้เป็นขนมมงคลในพิธีแต่งงานแบบไทยๆนะฮะเพราะว่าขนมกงมีลักษณะเหมือนกับกงล้อเหมือนกับกงล้อ เลยถามครับนี่เป็นข้อที่สองนะฮะขนมกงในพิธีแต่งงานมีความหมายเราก็เลยถามว่ามันมีความหมายถึงอะไร หมายความว่าอะไรกอไก่ครับแหม่ นี่ก็ต้องแปลว่ารักไม่รู้จบ ไม่ใช่ครับขอไข่ครับ ต้องใช้กรรมร่วมกันครับ แม่ คนละทิศคนละทางเลยจับเวลาครับ
ดูจากลักษณะแล้วนะคะมันเป็นรูปที่เกี่ยวกันไว้
อืม
นะคะคิดว่าคนเรามาคู่กันเนี่ยมันจะไม่มีใครคิดหรอกค่ะว่าแต่งงานแล้วต้องมาชดใช้กรรมคู่กันวิบากกรรมด้วยกันลำบากลำบนด้วยกันเขาคงไม่คิดขนาดนี้วันแต่งงานสิ่งดีๆก็คือ เราไม่ได้ใช้หนี้กรรมแต่ว่าเราจะมาผูกกันไว้เพื่อให้รักกันไม่รู้จักจบจากสิ้นหนูว่ากุศโลบายของคนในในในแบบคนแก่ๆค่ะต้องมีการทำขนมเพื่อจะผูก
มองมุมของกุศโลบายแง่บวกมากกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะไม่เป็นความจริง
หรืออะไรก็ตามแต่หนูคิดอย่างนี้
อะไรไม่เอาไม่เอา คิดบวก
ใช่ค่ะ
ประมาณอย่างนี้นะฮะ
แต่งานนี้ต้องถามคุณโจ้คุณโจ้มันรู้เรื่องขนมไทยมากค่ะ
เขารู้แต่เขาพูดเป็นหรือเปล่าอ่ะ
อือหือ
นั่นน่ะสิคะ
การสื่อสารเขาเขาเขารู้เรื่องไหมเนี่ย
เขาเด็กนอกอ่ะเขาจะพูดแบบอังกฤษคำไทยคำอ่ะ
คุณเคลียร์กันเองนะ
ค่ะ
เมาเก่งจริงเลย
ไปดูนะคะ
ตกลงในในในขณะนี้คิดเป็นบวกนะ
คิดบวกค่ะ
เออใช้ใช้รักไม่รู้จบนะอ้าวคุณโจโจ้ข้อที่สองแล้วนะคุณจะส่งสัญญาณมายังไงมาเลยครับ
แม่อย่าลืมนะว่าคำว่ากงกรรมวงเกวียนเนี่ยมันอาจจะเป็นใช้กรรมร่วมกันก็ได้
อ้าวงาน
พี่อาจจะไม่ถูกก็ได้เพราะพี่อย่าลืมว่าตอนนี้พี่ยังไม่แต่งงานพี่ยังไม่มีครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่าพี่รู้จริง
อะไรอันนี้เหรอ
คุณเอ๊ครับผมอยากจะรู้ว่าเขามาช่วยคุณหรือว่าเขาจะมา ขุดคุยหรือตำหนิอะไรคุณหรือคุณมีคดีอะไรส่วนตัวกันเป็นพิเศษ
นั่นสิคะคำหนึ่งก็อ้วนคำหนึ่งก็หาว่าหนูไม่เคยแต่งงานฉันจะใช่ซิเกิดมาใช่ซิไม่เคยแต่งงานกันเขาอาจจะเกิดมาสมัยโบราณนานถึกเลยแต่ว่าหนูเป็นคนคิดปัจจุบันค่ะคิดในอนาคตไม่ได้คิดอดีต
คนมันอยู่ด้วยกัน มันก็ต้องมีกงกรรมวงเกวียนต้องช่วยกันแก้กรรมกันแหมมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
หนูก็มั่นใจของหนูนี่แหละว่าคนโบราณต้องคิดบวกต้องคิดแบบนี้ว่าเป็นรักไม่รู้จบรักนิรันดร์คุณโจโจ้ดิฉันขอเถียงดิฉันจะตอบข้อนี้มีปัญหาอะไรไหมฉันอยู่ข้างล่างฉันจะตอบกอไก่
ไม่มีเลยไม่มีเลยก็เดี๋ยวกลับบ้านพร้อมกัน
แค่นี้จบ
สิทธิ์ของคนที่อยู่ข้างล่างอยู่บนเวที มีสิทธิ์ทั้งหมดทุกอย่างกำหนดเองหมดเพราะฉะนั้นขนมกงในพิธีแต่งงานมีความหมายถึงอะไรตอบว่าข้อ
กอไก่ค่ะ
คือ
รักไม่รู้จบค่ะ
เรามองความรักสวยงาม
พังพังกลับบ้านแน่นอน
ไม่ใช่มองแบบคุณที่เห็นเป็นกรรมที่มาอยู่ด้วยกัน
ค่ะชีวิตเขาก็เลยกรรม
ตอบมาแล้วเรียบร้อย ไม่ได้สัมพันธ์ไม่ได้ใกล้เคียงอะไรคู่นี้ต่างคนต่างมาจริงๆดูผลนะครับคำตอบนะครับ คุณไม่ได้ต่อสู้กับธรรมดาแล้วคุณต่อสู้กันเองแล้วต่อสู้กับรายการด้วย เป็นอย่างไรรับผิดชอบคนเดียว
ผิดแน่นอน
อะไรนะคะโอ๊ยโอ๊ย อ้าวเจ๊เอาสักอย่างสิ อะไรนะคะ
ถูกต้องแล้วครับ
สุดยอด
ก่อนเฉลยไม่ได้พูดอย่างนี้เลย
แหมก็จริงๆแล้วคนเรา
ไม่กงกรรมกงเกวียนมาจากไหนอะ
คือจริงๆแล้วผมว่ามันอาจจะเป็นคำคำถามหลอกอะไรเงี้ยก็เตือนสติพี่เอบอกว่าเฮ้ยอย่าไปเชื่อคนง่ายเพราะพี่เอชอบเชื่อคนง่าย
อ๋อใช้เตือนสติ
เนี่ยหูเบาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเรามันต้องกลั่นกรองก่อน
จ้าฮะขอบคุณฮะ
ฮะ จ๋า
ช่วยได้เยอะมากเลยฮะพอพอเลยฮะ
ไม่ผม ผม ผมช่วยกันกลั่นกรองไงพี่เพราะว่าถ้า
การกองอะไรเธอตอบเมื่อกี้เป็นใช้กรรมร่วมกันชีวิตเธอกับแฟนเธอใช้กรรมตลอดเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ คือ ก็นี่ไงเขาถึงบอกว่าเกิดมามีกรรมมันต้องร่วมชดใช้กรรมแต่ทีนี้คำ
เอออันนี้คุณคุยกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย ผมว่าคุณทะเลาะกันนะเนี่ย ไอ้ตกลงคุณคู่กันหรือเปล่าเนี่ย
คู่กันค่ะคู่กัน
โอ้โหผ่านมาได้ยังไงสองข้อเนี่ย
สุดยอดสุดยอดเยี่ยมมาก
สุดยอดสุดยอดมาดูที่เหตุเหตุมันเป็นอะไรขนมกงทำเป็นรูปกงล้อนะฮะสื่อความหมายถึงล้อเกวียนล้อเกวียนแล้วแปลว่าอะไรมันหมุนไงหมุนไปข้างหน้า
อืมนะต่อเวลา
อยู่ตลอดเวลาเปรียบเสมือนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเมื่อแต่งงานกันแล้วก็จะครองรักครองเรือนไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้น
อ่า
ไม่ใช่กงกรรมกงเกวียนและเป็นกงที่กรรมแล้วคุณจะไปคิดเออไอ้คิดแง่บวกก็ดีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ต่างบางทีโอ้โหปัญหาเยอะแยะมากมายใช้วิธีคุณเอก็ดี
อ่า อืม ใช่ค่ะ
คิดแง่บวกไว้ก่อนมันมีหลายมุมมากใช่ไหม
ใช่พี่
คนที่ไม่ดีกับสิ่งนี้แต่มันจะไปดีกับอีกคนหนึ่งเราไปอยู่ในกลุ่มฝ่ายที่เป็นบวกซะ
คืออยาก ใช่ ใช่คือคนแต่งงานจะแต่งงานเงี้ยเราอยากให้เขาคิดในแง่บวกอะค่ะชีวิตก็ได้ราบรื่น
เออ พอเริ่มแต่งปุ๊บเอ๊ะกรรมหรือเปล่าไม่รู้กันเออมันไม่ดีเลยนะ
เออมันไม่ได้จริงๆค่ะ
เออลองกลับไปใหม่หลายคนที่ทะเลาะทะเลาะกันนะลองไปมองมุมบวกสิคุณจะพลิกชีวิตเลยนะ
ใช่อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไป
กลับบ้านมาเอ๊ะอ้วนอะไรเนี่ยนะโอ้เป็นเรื่อง
อ่าอย่างหนูเนี่ยสมมติว่ามีแฟนนะคะใครเรียกหนูอ้วนหนูก็ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวสักวันจะลดให้นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยก็คิดในแง่บวก
เออ ไม่ว่าคนว่าด้วยเออมองบวกไปหมด
ไม่ว่าไม่ว่าคือเขาเขาติเพื่อก่อให้เราลดอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจ
และคนข้างบนน่ะ
อันนี้ต้องว่าค่ะเพราะว่าแฟนเขาไม่ใช่สามีเขาไม่ใช่ค่ะอันนี้ต้องว่านะคะ
ไปแล้วเป็นเรื่องเป็นเรื่องอีกแล้วเป็นเรื่องอีกแล้วเป็นเรื่องแล้ว โอเคได้ไปแล้วสองข้อนะครับถูกต้องนะครับ